สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำยำไข่ดาวให้อร่อยนัวๆแซ่บๆง่ายๆมาฝากกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเมนูนี้ง่ายเป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีครับเริ่มจากส่วนผสมวันนี้ใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับโจ๊กใช้เป็นเบอร์สอง ใบกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องนำไปทอดครับขึ้นฉ่ายครับเล็กน้อยหั่นเอาไว้หอมหัวใหญ่ครับ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับผงปรุงรสหมูเอาไว้สำหรับรวนหมูสับนะครับแล้วก็มีหมูสับครับตรงนี้นะครับ พริกจินดาโขลกหรือใครจะปั่นก็ได้ปรุงรสจะมีน้ำตาลทรายน้ำมะนาวครับน้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ส่วนผสมมีเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับอันดับแรกเราจะไปรวนหมูกันไว้ก่อนครับ ตั้งให้ร้อนเลยนะครับหม้อแล้วก็ใส่หมูสับลงไปอันนี้แบบเร่งด่วนนะครับแล้วก็น้ำสะอาด แล้วก็เกลี่ยหมูให้ลงไปแช่อยู่ในน้ำสักนิดนึงก่อนนะครับถ้าใครอยากได้หมูนุ่มๆแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดไฟเอาหมูกับน้ำเกลี่ยลงแล้วแช่กันไว้สักสิบนาทีก่อนแล้วค่อยเปิดไฟอ่อนๆจะได้หมูที่นุ่มนะครับแต่อันนี้จะเป็นหมูรวนแบบง่ายๆ หลังจากนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปอย่างเดียวครับผมแล้วก็รวนจนกว่าหมูจะเริ่มสุกครับ ตรงนี้ใช้ไฟกลางๆไม่ต้องแรงมาก พอเรารวนมาสักครู่หนึ่งเนี่ยเนื้อหมูเริ่มเปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับคือไม่ต้องสุกจนแข็งนะครับ ยังพอมีสีชมพูอยู่บ้างเล็กน้อยปิดไฟได้เลยครับเพราะว่ากว่าจะเย็นเนี่ยหมูจะสุกกำลังดีจะได้ไม่แข็งเกินไปครับนี่นะครับ เราจะพักเอาไว้ให้เย็นลงครับระหว่างนี้เราจะไปทอดไข่กันครับ รอน้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปเลยครับแนะนำว่าให้ต่อใส่ถ้วยก่อนจะได้เทได้ง่ายครับผม การทำยำไข่ดาวโจ๊กจะทอดไข่ให้สุกทั้งไข่แดงและก็ไข่ขาวครับอ่าบางทีอาจจะมีไข่แดงที่ยังเป็นยางมะตูมอยู่เล็กน้อยถ้าใครชอบนะครับก็สามารถทอดแบบนั้นได้แต่ถ้าใครชอบแบบไข่สุกแบบเวลดันไปเลยคือไข่แดงสุกเลยก็เจาะไข่แดงให้แตกได้เลยครับแล้วก็ทอดไฟกลางๆนะครับแต่รอน้ำมันร้อนก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปมันจะได้ฟูกรอบแบบนี้การทำยำไข่ดาวไข่ดาวจะต้องกรอบครับเสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ทอดทั้งสามฟองให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเอาไว้ขนาดพอดีคำแบบนี้ครับโจ๊กจะมีทั้งสองแบบทั้งที่แบบสุกแล้วก็สุกเกินไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเริ่มยำเลยครับใส่โถก็จะเป็นน้ำตาลทรายครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดองครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับตามด้วยพริกจินดาครับพริกจินดาเนี่ยใครจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับเพิ่มความเผ็ดหลังจากนั้นก็คนสักครู่จนน้ำตาลทรายเริ่มละลายก่อนครับ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายก็ใส่หมูที่เรารวนเอาไว้เมื่อสักครู่ลงไปได้เลยครับใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ แบบนี้ครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันอีกสักนิดนึงก่อนครับ ในส่วนนี้ถ้าเนื้อหมูที่ใครไม่ชอบเนื้อหมูนะครับหรือว่าไม่ได้ทานเนื้อหมูสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่สับก็ได้ครับหลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปตามด้วยหอมหัวใหญ่ ขึ้นฉ่ายครับจากนั้นก็คลุกเคล้าสักครู่หนึ่งก่อนให้โดนน้ำยำให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าไข่ดาวเนี่ยเราจะทานกรอบๆฉะนั้นเราจะทานใส่ไข่ดาวอันดับสุดท้ายนะครับ หรือว่ากรณีที่แบบว่าเราจะเสิร์ฟโดยการนำไปราดก็ได้ไข่ดาวแบบสับเอาไว้แล้วหั่นไว้แล้วแล้วก็นำน้ำยำไปราดก็ได้ครับแต่โจ๊กเน้นแบบว่าคลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยจะโดนจะได้โดนน้ำยำทุกชิ้นครับจากนั้นก็คลุกให้เรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูยำไข่ดาวง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กครับเมนูนี้ทำกินง่ายมากบ้านๆส่วนผสมไม่เยอะเลยรสชาติจัดจ้านสูตรนี้จะออกเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็มีหวานเล็กน้อยเค็มเล็กน้อยแต่เปรี้ยวจะเด่นมากถ้าใครที่อ่าไม่ได้ชอบทานยำแบบเปรี้ยวๆสามารถลดน้ำน้ำไอ้น้ำมะนาวลงได้นะครับโอเคครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยครับอัตราส่วนด้านล่างเลยครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับใครดูทาง Facebook ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ